พร้อมยังพร้อมนะ อ่ะไปนะอ่ะพี่บุ๋มขาดราม่าร้อนแรงในวงการนางงามตอนนี้ค่ะในมุมมอง
ค่ะ ร้อนแรงทุกเวทีค่ะสมัยนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อก็การแข่งขันน่ะจะบอกว่ามาหาแบบหาประสบการณ์หาเพื่อนมันคงไม่ใช่อะค่ะ การแข่งขันก็คือการแข่งขันในเมื่อแบบว่ามีใครสักคนหนึ่งที่อ่ะอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ถูกต้องหรือมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ถ้าตัดตัวออกได้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อืม
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องผลประโยชน์หรือว่าทับซ้อนกันระหว่างการทำหน้าที่พี่เลี้ยงนางงามหรือว่ามีหน้าที่ในกองประกวดอะไรอย่างเงี้ยพี่บุ๋ม
คือถ้าคือถ้าในตัวของผู้จัดการหรือตัวน้องเขาบอกว่าน้องเขามาประกวดเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวพี่เลี้ยงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าตัวพี่เลี้ยงเขารู้อยู่แล้วว่าน้องเขาจะกำลังจะเข้าประกวดเนี่ยแล้วน้องเขามีศักยภาพที่จะเป็นหนึ่งในในในตัวเต็งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แข่งอ่าฮะ
จริงๆแล้วตัวพี่เลี้ยงเขาเองเขาควรจะถอยออกมาจากกองประกวดมากกว่า
อืม
เพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ต่อไป ถ้าเกิดเขาบอกว่าหนูหนูเป็นอย่างเช่นอ่ะพูดง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดฉันอยู่ในสังกัดนี้ เราก็จะเคยเห็นนางงามบางเวทีเนี่ยนะคะที่เคยได้ตำแหน่งจากบางเวทีมาก่อน และตัวเองขอสละสิทธิ์เพราะว่าไม่ได้ได้ไม่ไม่ได้มง แต่ได้แค่ตำแหน่งรอง แต่ฉันคิดว่าฉันจะไปได้มงอีกเวทีหนึ่งฉันก็จะสละสิทธิ์ตำแหน่งจากเวทีเก่าเพื่อมาเวทีใหม่ มันก็เป็นสิทธิ์ของนางงามเหมือนกันค่ะ ตัวน้องเขาเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะประกวดที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าผู้จัดการก็จะเป็นใครในเมื่อเขามองว่าตัวเองมีศักยภาพ แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของตัวพี่เลี้ยงถ้ารู้ว่าเด็กของเขาเนี่ยเด็กของเขาเนี่ยเป็น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกวด และมีการเซ็นสัญญาขนาดนี้ตัวพี่เลี้ยงเองเขาควรจะถอยออกมา
แต่จริงๆแล้วในในเคสเนี่ยคือตัวพี่เลี้ยงเองก็คือเป็นทำทำงานให้สปอนให้สปอนเซอร์ของทีมทีมงานด้วยครับพี่บุ๋ม
อืม ก็ใช่ไงก็เพราะเป็นสปอนเซอร์ของทีมงานไงก็ในในส่วนเนี้ยเขาควรถอยออกมาแล้วก็ไม่ได้เซ็นสัญญาว่าเออจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางงามตั้งแต่แรกเพราะมันคือการโกหกถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เออมันก็แค่นั้นเองแต่เพียงแต่ว่าถามว่าผิดไหมในมุมมองมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าชื่อมันก็คงลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่าผู้จัดการของฉันเป็นใครหรืออะไรเบอร์ติดต่อเป็นยังไงแต่ในเมื่อถ้าเกิดคุณคิดจะเซ็นสัญญามันก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกองประกวดเพราะว่าตัวบุ๋มเองเนี่ยรู้จักกับพี่ปุ้ยมานานบุ๋มรู้จักกับพี่ปุ้ยมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านเป็นคุณพ่อเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้จักนิสัยพี่ปุ้ยว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ดังนั้นถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิดจากอยากจะ เป็นแบบแนวทางไหนผมว่าพี่ปุ้ยก็คงชัดเจนในแนวทางนี้มากกว่า เพียงแต่ว่า เอ่ออย่าลืมว่าน้องเฌอเอมก็คือหนึ่งในผู้เข้าประกวดยังไม่ใช่คนที่ได้มงกุฎ
อืม
นะคะ และคนที่มีศักยภาพก็ยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในกองประกวดนั้น ดังนั้นเอาเป็นสีสันของการประกวดพออย่าไปซีเรียสถึงขนาดจะฆ่าใครตาย หรือว่าน้องจะไม่มีอนาคตต่อไป หรือก็แค่ให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและสีสันที่เกิดขึ้นบนเวทีประกวดเท่านั้นก็พอ อย่าไปถึงขนาดที่ว่าใครผิดใครถูกไปฟันธงอะไรขนาดนั้น ขอแค่ให้ ให้มันเป็นอีกเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีสันของการประกวดอะแล้วก็ดูการประกวดต่อไปพอวันหนึ่งพอจบเรื่องนี้มงกุฎได้ใครสักคนหนึ่งมันก็จบ แค่นั้นเอง
และคุณมองว่ามันเป็นการเอาเปรียบกันผู้เข้าประกวดคนอื่นๆพี่บุ๋ม
โอ้แน่นอนค่ะเดี๋ยวถ้าได้อ้าวคุณถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นผู้เข้าประกวดอ่ะคุณจะรู้สึกไหมล่ะว่าถ้าเกิดแบบมีคนในรู้จักมากกว่าตอนที่ผมประกวดเองผมก็เคยรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าเอ้ยมีคนนี้รู้จักกับคนนี้เป็นสปอนเซอร์มากกว่าคนนี้มันก็มีเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันเราตัวนางงามเองก็มีน้อยใจเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า เออปีบุ๋มมันไม่พูดอะไรไม่ได้ไงแต่ในส่วนของของตัวน้องเขาหรือผู้เข้าประกวดคนอื่นมันก็รู้สึกอย่างนั้นได้อยู่แล้วค่ะ
พี่บุ๋มคะ
อืม
มันมันมันเป็นไปได้ไหมครับกับการที่แบบมีข้อมูลของกองประกวดแล้วเอามายังให้เด็กของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นไปได้นะ มันก็เป็นไปได้ แต่ถามว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็คงจะยากเนาะมันยากที่จะเชื่อไหมเออหลายคนก็คงจะยากที่จะเชื่อมากกว่าแต่เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกองประกวดมากกว่าค่ะว่าจะเชื่อเด็กหรือไม่ถ้าเชื่อเด็กก็ให้น้องเขาเดินต่อไปโดยตัดพี่เลี้ยงออกอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เชื่อเด็กพี่เลี้ยงก็มันเชื่อใจกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องตัดออกทั้งคู่แล้วก็ดำเนินการการประกวดต่อไปแค่นั้นเองค่ะ
แต่เหมือนฟังจากที่พี่ปุ้ยสัมภาษณ์ก็คือตอนเนี้ย
เหมือนว่าจัดตัด
จะเดินแค่ยี่สิบเก้าคน
อืม
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกว่าตัดน้องออกแต่จะให้น้องพูดเอง
คือ
มันมัน
คือก็ไม่ได้กดดันแต่ก็กดดันแหละ
เออเหมือนเป็นการบีบบังคับน้องไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออก็คือไม่ได้กดดันแต่ก็กดดันแหละแต่หมายถึงว่าตัวก็คือต้องถึงบอกว่ามันอยู่ที่จุดตัวน้องเองว่าจะดื้อแพ่งไหมจะขอยืนยันใช้สิทธิ์ของตัวเองไหมแล้วพี่เลี้ยงอ่ะ คุยกับข้างในกันยังไงอ่าแต่คือสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าบุ๋มเองเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดแล้วบุ๋มเองก็เป็นตัวเต็งแล้วนั่นน่ะก็ดูมีกระแสดีซะเหลือเกินเป็นดิฉันดิฉันก็ไม่อยากให้เขาอยู่ต่อค่ะ
อ่า
อันนี้พี่บุ๋มมองว่าแบบ อาจจะเป็นมีคนข้างในสกัดดาวรุ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณมันคือการประกวดนะ
อืม
สกัดได้ก็ต้องสกัดไหม
การแข่งขันนะพี่บุ๋ม
อืมมันคือการแข่ง
มันคือการแข่งขันไม่ใช่มาหาเพื่อน
อืม
เหมือนอย่างสมัยพี่บุ๋มเองก็เห็นว่าโดนเยอะเหมือนกัน
โอ้โหดิฉันโดนตะปูไหมล่ะ
อืม
หนักกว่าอีกทุกปีมีโดนกันหมดนะคะเพียงแต่ว่าจะมีโดนอะไรมากน้อยแค่ไหนมันก็อีกเรื่องนึงใจเย็นๆให้ดูเป็นสีสันของกองประกวดและให้กองประกวดเป็นคนตัดสินใจเขาไปเวทีไหนเวทีนั้นเขาก็จะมี วิธีการของเขาแหละอย่าไปซีเรียสมากดูให้เป็นสีสันเอาพอบันเทิงแล้วเดี๋ยวรอดูคนได้มงก็จบแล้วค่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับพี่บุ๋ม
ค่ะ